สวัสดีค่ะที่นี่หมู่บ้านอัมพรนะคะ อัมพรมาบยามาบตาพุดค่ะบ้านหลังนี้นะคะถ้าเกิดว่าใคร สนใจจะทำเป็น ร้านค้าร้านขายของสามารถทำได้นะคะเนื่องจากว่า บ้านอยู่ติดหน้าถนนหลักนะคะสามารถทำการค้าได้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะประตูโรงจอดรถนะคะเปิดเข้าออกได้สองช่องทางเลยนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเปิดเข้าออกได้เลยต่อเติมเต็มต่อเติมเต็มนะคะ พื้นที่หน้าบ้านก็คือกว้างมากๆนะคะ กว้างมากๆจริงๆ ตรงนี้เนี่ยสามารถจอดรถได้สามคันเลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่โรงจอดรถด้านหน้านะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่า ทำเลค้าขายได้นะคะ ต่อเติมหลังคาเต็มประตูเปิดสลับด้านซ้ายด้านขวาต่อยืดออกไปด้านหน้าบ้านให้แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะก็ กว้างมากๆนะคะ เนี่ยค่ะกว้างขวางเลยนะคะ ใครสนใจนะคะทักเข้ามาได้ค่ะรายได้ลูกค้าแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็กู้ผ่านแล้วนะคะสำหรับทาวน์เฮาส์หลังนี้ ขนาดสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำหนึ่งครัวใหญ่ๆเดี๋ยวพาไปชมอันนี้เป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้นะคะ ลูกค้าที่ยื่นกู้นะคะผ่อน ไม่แพงนะคะผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนทั้งสองห้องกว้างสามารถใส่ที่นอนหกฟุตตู้สามบาน ห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยสามารถทำภายในห้องนอนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อยู่ติดหน้าถนนอยู่ใจกลางตลาดมาบตาพุดนะคะลูกค้ารายได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้ว แล้วก็ห้องน้ำกับห้องครัวเนี่ยเราทำให้ใหม่เลย เนี่ยค่ะห้องน้ำ ชักโครกสุขภัณฑ์กระจกต่างๆ shower นะคะที่ฉีดชำระ ทำให้ใหม่หมดปูกระเบื้องใหม่เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาบ้านอยากได้บ้านทาวน์เฮาส์มาบตาพุดผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ มาดูที่นี่ได้เลยค่ะ หมู่บ้านอัมพรนะคะ อัมพรมาบยาอยู่ใกล้ตลาดลานปูนมากๆอยู่ใกล้เซเว่นใกล้โรงพยาบาลใกล้อเมซอนนะคะ แล้วก็ไปนิดเดียวก็ถึงใจกลางตลาดแล้วค่ะเรียกได้ว่าถ้าถ้าใครอยู่มาบตาพุดรู้จักแน่นอนหมู่บ้านอัมพรนะคะ พื้นจริงๆเขาเป็นลายแบบลายหินอ่อนนะคะเวลาถ่ายผ่านกล้องพื้นอาจจะแบบ ดู เข้มๆดำๆนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีลายที่นูนๆขึ้นมา ทำให้ สีของพื้นเวลาออกกล้องแล้วมันดูแบบ เข้มๆนิดหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่บริเวณห้องโถงนะคะ ห้องโถงของตัวบ้าน ฝ้าทีบาร์ทั้งหลังค่ะ ระบบไฟทำให้ใหม่ทั้งหมดนะคะพื้นสะอาด ถัดมาเป็นส่วนของห้องครัวห้องครัวก็ใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อเติมเคาน์เตอร์เต็มให้ลูกค้าใหม่เป็นแบบ ธีมมินิมอลนะคะ ห้องครัวใหญ่ สูงใส่รางน้ำให้ด้วยนะคะ ครัวเป็นครัวระบบปิดเรียบร้อยต่อเติมเต็มนะคะ เคาน์เตอร์ก็ยาวถึงสามเมตรเลยนะคะมีก๊อกชำระด้วย เอาไว้ต่อเครื่องซักผ้าได้ล้างจานได้เอาตะแกรงมาวางมีปลั๊กไฟให้พร้อมเลยนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาเลยนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทยื่นกู้ได้แล้วผ่อนประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ ยื่นกู้ให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายปรึกษาฟรีวางแผนทางการเงินให้ฟรีนะคะ รายจ่ายเยอะลดภาระหนี้นะคะก็สามารถยื่นกู้ได้นะคะปรึกษาได้ค่ะ วางแผนทางการเงินในการยื่นกู้สินเชื่อบ้านให้ฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายปรึกษาได้ทุกเรื่องนะคะ มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟฟรีนะคะค่าใช้จ่ายวันโอนโครงการสำรองให้ลูกค้าเตรียมแค่เอกสารมายื่นกู้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบางท่านกังวลว่าจะต้องเตรียมค่าใช้จ่ายเยอะนะคะจริงๆไม่ไม่ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายอะไรเยอะเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สองนะคะ นัดหมายเข้ามาเยี่ยมชมดูบ้านจริงได้เลยนะคะ อยู่ใจกลางตลาดมาบตาพุดเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาเลยค่ะ บ้านสวยทำเลดีที่นี่เมืองมาบตาพุด เมืองน่าอยู่เมืองอุตสาหกรรมนะคะ ถ้าลูกค้ามาก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะคะไฟก็จะติดนะคะเนี่ยค่ะพวก ปลั๊กไฟต่างๆเราก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ หน้าบ้านก็กว้างถ้าลูกค้ามาดูแล้วจะรู้สึกว่า หน้าบ้านเขากว้างมากจริงๆค่ะ เพราะเนื่องจากว่าอยู่อยู่ด้านหน้าเราก็เลยได้พื้นที่หน้าถนนที่ทางด้านหน้าเขาเว้นไว้นะคะเราก็เลยได้พื้นที่เพิ่ม ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะทักกันเข้ามาได้ตลอดนะคะที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะเป็นทาวน์เฮาส์ใจกลาง มาบตาพุดนะคะที่หลายๆท่านตามหานะคะใครสนใจนะคะอย่าลืมทักติดต่อสอบถามเข้ามาได้ว่าต้องใช้อะไรบ้างคุณสมบัติผู้กู้ต้องเป็นยังไงนะคะมีหนี้สินอยากซื้อบ้านต้องแก้ไขยังไงนะคะทักเข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ